บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีต้นไม้วิเศษต้นหนึ่ง ชื่อว่ากัลปพฤกษ์ ต้นไม้นี้สูงใหญ่กว่าทุกต้นในแดนสวรรค์ กิ่งก้านแตกใบสีทองส่องแสงระยิบระยับ เทพธิดาน้อยชื่อมาลี มักชอบมานั่งใต้ต้นกัลปพฤกษ์เพื่อชมวิวสวรรค์และฟังเสียงสายลม ทุกครั้งที่เธอปรารถนาอะไรในใจ ผลไม้ ดอกไม้ หรือสิ่งของล้ำค่าก็จะร่วงหล่นลงมาตรงหน้า มาลีสงสัยว่าทำไมต้นไม้นี้ถึงวิเศษนัก จึงเดินไปถามพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ พระอินทร์เล่าอย่างเมตตา กัลปพฤกษ์เป็นต้นไม้แห่งพร ทุกสิ่งที่เทวดาและเทพธิดาต้องการจะได้รับจากต้นไม้นี้ แม้จะอยากได้ดอกไม้ อาหาร ของทิพย์หรือน้ำอมฤตแค่คิดต้นไม้ก็จะบันดาลให้ทันที มาลีประหลาดใจ แล้วมนุษย์บนโลกจะมีต้นแบบนี้บ้างไหมคะ พระอินทร์ยิ้ม ในโลกมนุษย์ ต้นกัลปพฤกษ์คือสัญลักษณ์แห่งบุญและความปรารถนาอันบริสุทธิ์ แต่ต้องมีบุญสูงส่งถึงจะได้ขึ้นมาชมต้นนี้ด้วยตาตนเอง วันหนึ่ง มาลีเห็นเทวดารุ่นพี่เดินมาขอของขวัญให้วิญญาณที่เพิ่งขึ้นสวรรค์ ต้นกัลปพฤกษ์ก็เปล่งแสงและดอกไม้งามหลากสีหล่นลงมาในอ้อมแขน วิญญาณใหม่ตื่นตาตื่นใจ เพราะไม่เคยเห็นของทิพย์ที่เกิดจากใจบริสุทธิ์เช่นนี้มาก่อน มาลีเริ่มเข้าใจว่าต้นไม้แห่งความปรารถนาคือของขวัญจากการสั่งสมบุญ แต่หากใจใครเปื้อนด้วยความโลภต้นไม้นี้จะนิ่งเฉยไม่บันดาลสิ่งใด ทุกวันเทวดาและเทพธิดาจะมาสวดมนต์และแผ่เมตตาใต้ต้นกัลปพฤกษ์ บางครั้งก็ร้องเพลงถวายของทิพย์หรือพรในวาระสำคัญ มาลีชอบที่สุดตอนต้นกัลปพฤกษ์โปรยกลีบดอกลงมาเหมือนสายฝนสีทอง เธอขอพรให้มนุษย์ทุกคนเข้าใจการสร้างบุญที่แท้จริง เวลาผ่านไปตำนานต้นกัลปพฤกษ์ถูกเล่าขานไปทั่วสวรรค์และโลกมนุษย์ บางคนวาดภาพ บางคนแต่งกลอนยกย่อง มาลีเติบโตขึ้น กลายเป็นเทพธิดาผู้ใจดี คอยดูแลต้นนี้ไว้ ทุกครั้งที่มีวิญญาณใหม่ขึ้นมา เธอจะเล่าเรื่องกัลปพฤกษ์ให้ฟังเสมอ ต้นกัลปพฤกษ์ยังคงยืนต้นสูงส่ง เปล่งแสงอ่อนโยนเหนือแดนสวรรค์ และเป็นสัญลักษณ์ว่า บุญและความปรารถนาดี คือขุมทรัพย์ที่แท้จริงของทุกชีวิต